อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
กราบนมัสการพระเถรานุเถระและพระสังฆาธิการทุกรูป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก พบกับข่าวเที่ยงวันทำข่าวค่ะ ประจำวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ แรม สิบห้า ค่ำเดือน แปด ค่ะ นำเสนอข่าวสารธรรมะกิจกรรมทางศาสนามากมายทีเดียวพร้อมกับข่าวการบ้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม โดย WBTV ค่ะ World Buddhist Television สถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และอยู่ในการกำกับดูแลของมูลนิธิพระรัตนตรัย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารค่ะ การนำเสนอข่าวแบบนี้นะคะ นำเสนอข่าวไปควบคู่ไปกำกับไปกับการให้แง่คิดคติธรรม มุมมองทัศนคติทางหลักธรรมทางศาสนา พร้อมกับมีการแสดงความคิดเห็น เพื่อการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เพื่อให้ท่านสาธุชนนั้นได้มีมุมมองความคิดที่กว้างขึ้นค่ะ แนวความคิดแบบนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคมที่ให้คำแนะนำและยังเป็นเจ้าอาวาสวัดยานนาวาด้วยนะคะ เป็นประธานอำนวยการ WBTV ค่ะ และวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระวิสุทธิวราภรณ์ วัดเทพธิดารามวรวิหาร มาร่วมในรายการเที่ยงวันทำข่าวกับเราค่ะนมัสการเจ้าคุณค่ะ
นมัสการครับ
เจริญพร ญาติโยมวันนี้เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่เราควรจะให้ความสำคัญ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ วันนี้ก็อยากจะให้ญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน ขออนุญาตกิเลสสักหนึ่งวันเป็นกรณีพิเศษ วันนี้คิดดีทำดีพูดดีเป็นคนใจดีกัน เป็นคุณพ่อใจดีเป็นคุณแม่ใจดีเป็นลูกลูกที่ใจดีเป็นผู้บริหารที่ใจดีรับรองอะไรอะไรก็ดีไปหมดขอเจริญพร
รับรองว่าถ้าคิดดีพูดดีทำดีอะไรอะไรก็ดีไปหมดนะคะและวันนี้เราสองคนค่ะก็ได้มีโอกาสทำสิ่งที่ดีๆคือได้มาร่วมเป็นผู้ประกาศข่าวดำเนินรายการทางข่าวเที่ยงวันทำข่าวค่ะ
ครับ ครับ
ดิฉันเพลินพิศสืบพานิช
ครับ และผมกันพงศ์ธีรกิจศิลป์ครับ ครับ
การให้อมตะธรรมนะคะคือการให้ธรรมะเป็นทานนั่นเองกุศลผลบุญอย่างนี้จะส่งผลให้ท่านเป็นผู้มีปัญญาค่ะปัญญาในการดำเนินชีวิตคุณผู้ชมคะเรามาเสริมสร้างปัญญาของเราด้วยการรับฟังข่าวสารข่าวกิจกรรมธรรมะนะคะเกี่ยวกับทางศาสนากันมาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้เลยค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
พระพรหมวชิรญาณเป็นประธานการประชุมงานมหากุศลถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนทันใจเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ ติดตามรายละเอียดได้จากคุณรัตติกรสะดวกกิจ
วัดยานนาวากำหนดจัดงานมหากุศลถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนทันใจเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเทศกาลอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงจัดการประชุมเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการจัดงานโดยมีพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานในการประชุมจัดขึ้นณห้องประชุมชั้นสามอาคารมหาเจษฎาบดินทร์วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร พระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาและในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาฝ่ายบรรพชิตเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการจัดงานมหากุศล โดยมาจากตัวแทนหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในการจัดงาน โดยมีวาระของการเตรียมริ้วขบวนแห่ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวาระสำคัญโดยได้มอบหมายภาระหน้าที่ในการร่วมจัดงานแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้กำหนดการจัดงานในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจะนำวิถีชีวิตของไทยมาผสมผสานกับความศรัทธาในพุทธศาสนา โดยริ้วขบวนแห่เทียนแบบชาวเหนือ การทอผ้าแบบดั้งเดิมตามประเพณีโบราณให้เสร็จทันใจในหนึ่งวัน เพื่อถวายเป็นผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์และผ้าห่มพระเจดีย์สำเภาสององค์ หน้าพระราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สามกำหนดริ้วขบวนแห่อย่างสวยสดงดงามกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตในเช้าของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อนำฝ้ายแห่ให้กับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญก่อนนำมาทอที่วัดยานนาวาตลอดทั้งวันยังจะเต็มไปด้วยกิจกรรมอาทิการทอผ้าของชาวไทยลื้อ การบรรยายธรรม การสวดมนต์เวียนเทียน และการแสดงเพลงฉ่อยของแม่ขวัญจิตศรีประจัน คณะลำตัดพ่อสงครามศิษย์แม่จรูญใหญ่ส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นพิธีสมโภชผ้าอาบน้ำฝนทันใจในช่วงเช้า โดยประธานคฤหัสถ์พลโทหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคคนเป็นประธานถวาย
เป็นการประชุมนะคะ คณะกรรมการคณะจัดงานนะคะ
ครับ
ที่เตรียมงานสำหรับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ
อาสาฬหบูชา
ซึ่งมีการประชุมกันเมื่อวานนี้นะคะ ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสาม วัดยานนาวา สาทรกรุงเทพมหานครค่ะ มีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ค่ะ เจ้าคุณคะการเตรียมงานจัดงานอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาแบบนี้เนี่ย เรียกว่าทุกๆวัดก็ทำกัน
อันนี้เป็น เป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
ต้องทำทุกวัดอยู่แล้ว เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของชีวิตของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรโดยเฉพาะการอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสสามเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกัน ส่งเสริมกิจกรรมแบบนี้ เพื่อให้พระสงฆ์องค์สามเณรนั้นได้บรรลุเป้าหมายของการอยู่จำพรรษา การมีผ้าอาบน้ำฝนไว้ใช้ การมีหยุกยาเอาไว้ใช้ในคราวเจ็บป่วยในช่วงจำพรรษาสามเดือน แล้วก็ ศึกษาเล่าเรียนกันอย่างเต็มที่ในเทศกาลเข้าพรรษานี้ขอเจริญพร
ค่ะ เทศกาลเข้าพรรษานะคะ ในช่วงปีนี้จะเป็นวันพฤหัสบดี
ครับ
อาสาฬหะนะคะ วันพฤหัสบดี แล้วก็เข้าพรรษาเป็นวันศุกร์ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์ ต้องถามคนวัยรุ่นแล้วล่ะ ยาวๆแบบนี้ไปไหนคะ
อ่า อาจจะยังไม่ได้ไปไหนมากนะครับ ก็รับงานตามปกติ แต่ว่าถ้าจริง ๆ มีเวลาว่างก็อยากเข้าวัดอยู่เหมือนกันครับผม
ค่ะ
ก็จะมีเหมือนกับพิธีต่าง ๆ ของทางพระพุทธศาสนาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เรียกว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ เรียกว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ค่ะ ก็สนใจศาสนาเหมือนกัน เรามาช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะคะแม้แต่ทางรัฐบาลเองก็ยังให้ความสนใจ
ครับ ครับผม
ให้ความใส่ใจในการดูแลในการสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาทุกกิจกรรมทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย เจษฎาเทคนิคมิวเซียม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่